คุณเคยสั่งอาหารทางออนไลน์มากินบ้างไหม ซึ่งถ้าคุณเคย เราก็อาจจะเคยพบกัน เพราะผมเป็นพนักงานส่งอาหาร โชคดีที่สมัยนี้หาเงินง่ายกว่ายุคก่อน อีกทั้งเดี๋ยวนี้ใครๆก็นิยมสั่งอาหารมากินกันทั้งนั้น เพียงแค่คุณขี่มอเตอร์ไซค์เป็น มีมือถือและอินเทอร์เน็ต ใช้งานระบบ GPS ได้ เท่านี้ก็มีออเดอร์มากมายรอคิวให้คุณไปส่งแล้ว ยิ่งส่งมาก คุณก็ได้เงินมาก ถ้าคุณพร้อมทำงานก็เปิดแอปในมือถือ รอเวลาให้ลูกค้าจะออเดอร์อาหาร โดยเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ เกิดขึ้นตอนที่ผมต้องขับรถไปส่งอาหารที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเป็นเวลาดึกแล้ว แต่ผมก็ยังทำงานอยู่ อย่างที่ผมบอกว่ายิ่งทำก็ยิ่งได้เงินเยอะ ถ้าขยันซะอย่าง ยังไงซักก็คงไม่อดตาย ปัญหามันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมกดรับออเดอร์นั้น เพราะร้านอาหารที่ต้องไปรับกับที่อยู่ของลูกค้าค่อนข้างไกลกัน อย่าว่าแต่ที่ปกติ ผมก็ไม่เคยจะผ่านเส้นนั้นมาก่อนเลย จึงได้แต่วิ่งไปตามที่ GPS บอก หนทางนอกเมืองเริ่มเปลี่ยวและมืดลงตามลำดับ ตึกราวบ้านช่องต่างๆของคนแถวนี้ก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว จนเมื่อผมขี่มาถึงหน้าหมู่บ้าน ก็พบกับป้อมยามเหงาๆอยู่ป้อมหนึ่ง ที่ภายในนั้นไม่มีการใช้งานแล้ว หลายหมู่บ้านก็กลายเป็นแบบนี้เสมอ ในอดีตอาจจะเคยรุ่งเรือง แต่ปัจจุบันก็ดูซบเซาและหงอยเหงามาก ผมเช็คที่อยู่ดูอีกทีในมือถือ โดย GPS บอกหนทางและซอกซอยต่างๆอย่างละเอียด ผมจึงขี่รถไปตามถนนได้ไม่ยากนัก ข้อสังเกตของหมู่บ้านนี้ก็คือ หมู่บ้านนี้กว้างใหญ่มาก แบ่งเป็นซอกซอยซ้ายทีขวาที บ้านบางหลังก็ยังสร้างไม่เสร็จ แถมผู้คนส่วนใหญ่ก็ปิดไฟกันนอนหมดแล้ว ดูๆไปก็น่าขนลุกเหมือนกันนะครับ จนเมื่อผมขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของลูกค้า ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน แยกออกมาในซอยตันแห่งนี้ ทั้งซ้ายทั้งขวามีบ้านอยู่ไม่กี่หลัง แต่ละหลังก็ปิดไฟมืดหมดแล้ว ผมแจ้งเตือนลูกค้าว่าตอนนี้มาถึงจุดหมาย ครู่ต่อมาลูกค้าคนนี้ก็ตอบกลับมาว่าให้แขวนไว้ที่หน้าประตูได้เลย มันดูแปลกมาก ผมจึงพิมพ์ถามกลับไปว่าลูกค้าไม่เช็คสินค้าหน่อยหรือ แต่เขาก็ตอบกลับมาว่า ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ แค่แขวนไว้ที่ประตูรั้วซี่กงก็พอ เอาไงก็เอากัน ยังไงลูกค้าคนนี้ก็ตัดเงินผ่านบัตรเครดิตอยู่แล้วถ้าเขาต้องการให้นำอาหารไว้ตรงไหนก็ต้องตามใจเขา ผมจึงเดินสะพายกล่องอาหารไปที่บ้านหลังนั้นแล้วผมก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าบ้านหลังนี้มีถุงอาหารมากมายแขวนไว้ที่ซี่ประตู กองขยะที่พื้นมีทั้งเศษอาหารถุงพลาสติกและกล่องโฟมมากมายกองอยู่เต็มพื้นไปหมด เหมือนว่าคนที่กินอาหารแกะกินแล้วทิ้งไว้ตรงนี้บางส่วนก็เหม็นเน่าส่งกลิ่นแล้ว ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือ กลางบ้านในส่วนของโรงจอดรถมีชุดโต๊ะเก้าอี้ม้าหินอ่อนตัวหนึ่งตั้งไว้ และบนโต๊ะนั้นมีกระถางธูปปักอยู่ อีกทั้งบ้านหลังนี้ยังคล้องโซ่กุญแจจากภายนอกซึ่งก็ไม่น่าจะมีใครอยู่จริงๆดูไปแล้วก็แปลกพิลึก ผมรีบพิมพ์ถามเพื่อยืนยันบ้านเลขที่ที่จริงอยากจะถามว่าทำไมบ้านรกขนาดนี้แต่อาชีพของผมคงพูดแบบนั้นไม่ได้สักพักเขาก็พิมพ์กลับมายืนยันว่าบ้านเลขที่นี้แน่นอนวางอาหารไว้แล้วไปได้เลย ผมจึงรีบแขวนถุงอาหารไว้ตามที่เขาต้องการจากนั้นก็รีบกลับมาที่รถกะว่าจะรีบบึ่งรถกลับบ้านดีกว่าซึ่งก็พอดีกับที่มีเสียงใครคนหนึ่งดังขึ้น ตะโกนเรียกผมมาจากบ้านตรงข้าม พอหันไปมองก็พบว่าเป็นลุงคนหนึ่งแกถามผมว่ามาทำอะไรดึกดื่นแถวนี้ ก็ยังดีที่แถวนี้มีคนอยู่ผมจึงเดินไปหาแกเพราะไม่อยากจะตะโกนทำลายความเงียบแถวนี้ ผมบอกกับลุงว่าผมนำอาหารมาส่งให้คนในบ้านหลังนั้นแต่เจ้าของไม่อยู่และให้แขวนเอาไว้ ไม่ใช่โจรแบบที่ลุงแกกำลังสงสัยแน่นอน ซึ่งพอแกได้ฟังดังนั้นสีหน้าของแกก็เป็นมิตรขึ้นแถมยังชมผมด้วยว่าขยันจริงๆจากนั้นแกก็พูดในสิ่งที่ทำให้ผมต้องตกใจ เพราะลุงแกบอกว่ามาส่งอาหารให้ผีในบ้านหลังนั้นอีกแล้วสินะ ผมใจหายวาบคิดไม่ถึงว่าลุงจะพูดประโยคนี้จนผมต้องถามซ้ำว่าลุงแกพูดอะไรเมื่อครู่ ลุงแกจึงบอกว่าบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่มานานแล้วเพราะเจ้าของบ้านตายกันไปหมดแล้วทั้งหลัง ผมจึงบอกแกว่ามีคนสั่งให้นำอาหารมาส่งที่นี่จริงๆลุงแกก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดอื่นและมักจะสั่งอาหารมาเซ่นพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำนานๆครั้งจะมาทำความสะอาดสักทีตอนกลางวัน ผมขาอ่อนขนลุกซู่ขณะที่ยืนฟังลุงอธิบาย จากนั้นลุงก็พูดขึ้นมาต่อว่าตอนนี้ผีในบ้านหลังนั้นก็กำลังกินอาหารอยู่ แกไม่พูดเปล่าพลางมองข้ามไหล่ผมไปยังบ้านหลังนั้น ผมยืนเกรงตัวสั่นไม่กล้าหันไปมองแบบลุงแต่ก็รู้สึกได้ว่ามีเสียงของคนกำลังแย่งกันฉีกถุงอาหารและกินส่งเสียงดังมาถึงตรงนี้ ผมถามลุงว่าตอนนี้ผมควรจะเอายังไงดีลุงแกก็บอกง่ายๆว่าให้กลับบ้าน ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งรีบยกมือไหว้ขอบพระคุณที่ลุงช่วยเตือนสติ จากนั้นก็กระโดดควบรถใส่หมวกกันน็อกและสตาร์ทรถแบบ combo set แต่ลุงก็ตะโกนกลับมาว่าอย่ารีบนักจะเกิดอุบัติเหตุได้ คิดไปลุงแกก็ดีใจหายอีกทั้งยังน่าสงสารที่ต้องมาอยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านผี จนเมื่อผมหันไปไหว้ขอบคุณลุงอีกครั้งแกก็พูดขึ้นมาว่าถ้าครั้งหน้ามาส่งที่บ้านหลังนี้อีกช่วยติดของติดไม้ติดมือมาฝากลุงแกบ้างเพราะลูกหลานไม่ทำบุญมาให้นานแล้ว ผมขนหัวลุกอีกรอบหันไปมองลุงที่บ้านหลังนั้นทันที และสภาพของลุงตอนนี้ผอมจนติดกระดูกตาลึกกวงโบไม่ต่างอะไรกับซอมบี้ชัดๆแต่นี่ไม่ใช่ซอมบี้นี่คือผีลุงอย่างแน่นอน ส่วนที่บ้านหลังนั้นของลูกค้าตอนนี้ก็มีใครกำลังเขย่าประตูลูกกรง เหมือนพยายามจะออกมาให้ได้ซึ่งทันทีที่ผมหันไปก็เห็นเงาดำสี่เงาดวงตาส่องสว่างสะท้อนกับแสงจันทร์ในตอนนี้ และเงาพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นทั้งพ่อแม่ลูกแบบที่ลุงบอก แต่ปัญหาก็คือเงาทุกเงาไม่มีขา ผมจึงบิดหนีออกมาด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและไม่กล้าหันกลับไปมองบ้านทั้งสองหลังนี้อีกเลย หลายวันต่อมาจึงมารู้จากพี่ๆที่ทำงานแบบเดียวกันที่เล่าให้ผมฟังว่าบ้านหลังนั้นไม่มีใครกล้ารับออเดอร์กันสักคน คนแถวนี้เขารู้จักกันดี หลายคนก็เคยโดนกันมาบ้างแล้วผมเองที่มาทำงานใหม่จึงยังไม่รู้ และในซอย8ที่ผมเข้าไปนั้นจริงๆนั้นมันร้างหมดแล้ว ซึ่งผีลุงที่คุยกับผมน่าจะเป็นลุงที่เคยอาศัยอยู่เป็นคนสุดท้ายของซอยนั้น แกเสียชีวิตจากการหกล้มอดตายอยู่ในบ้านของแกเอง แล้วเรื่องเล่าทั้งหมดก็มีอยู่เพียงเท่านี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ